ข้าวสารกับข้าวเหนียวน่ารักสุดๆเลยค่ะ ตอนแม่น่ะแม่ KhaoJao อะค่ะ ขึ้นไปทำต้นไม้ข้างบน แม่ KhaoJao จะต้องขังข้าวสาร แล้วก็ข้าวเหนียวไว้ในห้องน้ำก่อน เพราะว่า KhaoJao อะค่ะ แม่ก็อธิบายไม่ถูกนะคะ คือแบบ เขาจะเล่นงานตัวผู้อะค่ะ ก็เลยต้องเอาน้องอะเข้ามาไว้ในห้องน้ำแป๊บหนึ่งก่อน แล้วแม่ก็ลงมา ถ้าไม่มีแม่อยู่นะคะ สองตัวนี้โดนรังแกน่าดูเลยค่ะ KhaoJao ตามตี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 เลยค่ะ ไปไหนลูกกระฐาน ก็นอนกันน่ารักเชียว ตัวก็ใหญ่ทั้งคู่อ่างแตกแล้วลูก รักกันรักกันรักกัน พี่น้องพี่น้องรักกัน พี่น้องรักกัน แต่แม่ KhaoJao ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง เรียกตามไซส์ ข้าวเหนียวเขาใหญ่กว่าก็ให้เป็นพี่ ข้าวสารก็เล็กกว่าก็ให้เป็นน้อง น่ารักจัง เห็นแล้วก็มีความสุข พี่น้องรักกัน